ยุคสมัยของเจอร์เก้น คล็อปป์กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับ นี่คือการเปลี่ยนถ่ายครั้งยิ่งใหญ่ สิ้นสุดยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์ลิเวอร์พูลกำลังจะก้าวสู่ยุคต่อไป ซึ่งเราไม่แน่ใจเลยว่ามันจะเป็นยุคมืด หรือว่าจะทำได้ดีดังเดิมครับ เรื่องราวนี้ครับมันเคยเกิดขึ้นแล้วกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ครับมีบทความหนึ่งของ Telegraph ที่เขากล่าวถึงการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัย และนี่คือคำเตือนสู่หงส์แดงลิเวอร์พูลกับเคสที่เกิดขึ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
แน่นอนว่าการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยเป็นเรื่องปกตินะครับที่ทุกสโมสรต้องเผชิญ ซึ่งการเปลี่ยนยุคสมัยของแต่ละทีมเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปครับบางทีมก็ไร้ซึ่งปัญหาเพราะเจอคนที่ใช่ในทันทีนะครับแต่ก็มีหลายทีมที่ล้มเหลวกับช่วงเปลี่ยนถ่าย จนผ่านไปหลายปีก็ยังไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมเราเชื่อว่าเดอะคล็อปหลายคนเนี่ยอาจมั่นใจว่าลิเวอร์พูลของคล็อปชุดนี้เนี่ยพร้อมแล้วที่จะส่งไม้ต่อให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่แม้แต่คล็อปเองก็ยังมั่นใจว่าทีมชุดนี้เนี่ยดีพอสำหรับโค้ชคนใหม่แน่นอนและเขาเชื่อว่าการเดินออกจากสโมสรครั้งนี้เนี่ยจะไร้ซึ่งปัญหาครับแต่ว่าคุณมั่นใจได้จริงๆหรือเปล่าครับเพราะในอดีตเนี่ยเคยมีหนึ่งในกุนซือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ก็เคยเชื่อมั่นในลักษณะเดียวกันในวันที่เขาก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราถ่ายทอดต่อไปนี้ครับเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดและมันเปรียบเสมือนคำเตือนที่ส่งต่อไปยังลิเวอร์พูลให้คุณไม่สามารถมองข้ามได้เลยครับว่า case study ที่มันเกิดขึ้นนั้นคืออะไรบ้างที่คุณควรรู้เอาไว้ เริ่มกันที่ประเด็นแรกครับ Head Coach กับผู้จัดการทีมไม่เหมือนกันนะครับอย่างแรกที่คุณต้องรู้คือบทบาทของ Head Coach กับผู้จัดการทีมไม่เหมือนกันครับการเป็น Head Coach เนี่ยคือคุณต้องมุ่งเน้นไปที่การดูแลแท็กติกฟุตบอลคุมการซ้อมคุมทีมลงแข่งแก้เกมคุมห้องแต่งตัวและนำเสนอแนวทางการซื้อนักเตะที่คุณต้องการให้กับผู้อำนวยการกีฬาและผอ.คนดังกล่าวเนี่ยแหละครับก็จะไปจัดการงานอื่นๆอย่างเช่นการเสริมทัพหรือว่าเลือกนักเตะที่เป็นเป้าหมายให้อีกทีครับแต่สำหรับผู้จัดการทีมนะครับนอกจากจะรับผิดชอบหน้าที่ในสนามแล้วเนี่ยเขายังต้องดูแลงานด้านนอกสนามด้วยเขาต้องถืออำนาจในการตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถสั่งการได้เต็มที่อย่างเช่นการเลือกนักเตะเสริมทัพการต่อสัญญานักเตะหรือเลือกสตาฟโค้ชด้วยตัวเองในอดีตครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถูกนับเป็นผู้จัดการทีมที่ตัดสินใจทุกอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในยุคของเขาครับไม่เคยมีผู้อำนวยการกีฬามาก่อนอย่างมากก็มีแค่ ซี อี โอ ครับไว้คอยดูแลเรื่องธุรกิจเท่านั้นส่วนการเสริมทัพนะครับเขาแค่รับข้อมูลจากแมวมองหรือมองนักเตะด้วยตาตัวเองแล้วก็ตัดสินใจทันทีครับว่าแข้งเหล่านั้นคู่ควรกับการเป็นนักเตะปีศาจแดงหรือไม่ซึ่งเซอร์อเล็กได้รับการยอมรับเรื่องนี้อย่างสูงครับแต่สลับกลับมาในปัจจุบันนะครับขอยกตัวอย่างหน่อยละกันมาริซิโอ โปเชติโนของเชลซีครับนับเป็นกุนซือประเภท Head Coach ครับคือเขาไม่มีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกซื้อนักเตะหรือว่าสตาฟโค้ชแต่เขาเนี่ยนะครับจะมีพอลวินสแตนลีย์และลอเรนสจวตผู้อำนวยการกีฬาเป็นคนตัดสินใจครับในขณะที่เจอร์เก้น คล็อปเองเนี่ยเขาอาจเคยมีสถานะเป็น Head Coach เมื่อในอดีตนะครับโดยมีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทำงานอยู่เบื้องหลังแต่เมื่อเอ็ดเวิร์ดจากไปครับคล็อปเปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้จัดการทีมและกุมอำนาจในการตัดสินใจ ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าหลังจากแยกทางเอ็ดเวิร์ดจะมีผอ.กีฬาคนใหม่อย่างฮูเลียนวอร์ดและยอร์กชมัคเก้ก็ตามครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่ support คล็อปเท่านั้นไม่ใช่คนบงการสูงสุดตามคำยืนยันจากเจมส์เพียสนะครับเรื่องนี้ไม่ได้ยกขึ้นมาพูดแบบเหนือเมฆอะไรนะฮะคือเป็นคำยืนยันจากเจมส์เพียสซึ่งเป็นสื่อ tier หนึ่งของลิเวอร์พูลเขานะครับอย่างไรก็ตามครับปัจจุบันครับลิเวอร์พูลทำการดึงไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมาพร้อมตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมครับนั่นคือการเป็น ซี อี โอ ของกลุ่ม เอฟ เอส จี แถมยังแต่งตั้งริชาร์ดฮิลเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของทัพหงแดงพวกเขาทั้งคู่จะช่วยดูแลภาพรวมของทีมนะครับหลังจากหมดยุคของเจนคล็อปโดยมีกระแสข่าวว่าพวกเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำงานและมันส่งผลให้ว่าที่กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เน่สล็อตนั้นจะถูกดึงเข้ามาเป็นเฮดโค้ชไม่ใช่ผู้จัดการทีมแบบเจนคล็อปนั่นหมายความว่าอำนาจการตัดสินใจสูงสุดจะกลับไปอยู่กับเอ็ดเวิร์ดอีกครั้งซึ่งบางทีมันก็อาจจะออกมา smooth แต่ก็ปฏิเสธถึงความเสี่ยงไม่ได้ครับดังกรณีที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคนที่มีการตัดสินใจอันยอดเยี่ยมต้องจากไปและมันส่งผลให้ความต่อเนื่องในแง่ของการตัดสินใจที่มันดูไม่คมเหมือนในอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทีมที่เคยเสริมทัพได้แต่ตัวปังๆระยะหลังๆเนี่ยก็กลายเป็นทีมที่เน้นเทเงินทิ้งซะอย่างนั้นกับยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับผมว่าจุดนี้เราเห็นความเสียหายได้ชัดเจนมากในยุคของป๋าเนี่ยคุณเห็นดีลระดับ Impact มากมายนะครับอย่างเช่นการคว้าเอริกคันโตนารอยคีนคริสเตียโน Ronaldo เวรูนี่ดาวิดเดกอาหรือโรบินฟานเพอร์ซี่แต่หลังจากเขาลาจากทีมไปนะครับมีไม่กี่คนที่คุณคิดว่ายูไนเต็ดใช้เงินได้คุ้มค่าผมว่าเรื่องนี้คุณต้องลองให้แฟนผีลองตอบดูนะครับเพราะผมคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆครับคือมันน้อยคนมากหลังจากยุคของเซอร์อเล็กที่เราสามารถพูดได้ว่ายูไนเต็ดเสียเงินอย่างคุ้มค่าเข้ามาครับแน่นอนนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตแต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนที่กำลังดำเนินรอยตามเรื่องนี้ได้เหมือนกันในมุมของลิเวอร์พูลครับเอ็ดเวิร์ดถือเป็นคนที่มีฝีมือครับแล้วก็ผ่านการเซ็นสัญญานักเตะคนสำคัญให้กับลิเวอร์พูลมาหลายคนแล้วแต่เมื่อเขาจากไปครับไม่ว่าผอ.กีฬาจะเป็นใครการมีคล็อปเป็นคนตัดสินใจสูงสุดมันก็ยังมีหลายดีลที่รับคำชมเสมอครับไม่ว่าคล็อปจะมีเอ็ดเวิร์ดหรือไม่มีเอ็ดเวิร์ดก็ตามล่าสุดครับมีรายงานจากพอลจอยส์ครับนักข่าวจาก The Times นะครับระบุว่าครั้งหนึ่งเนี่ยทีมงานเบื้องหลังเคยมองว่าการเสริมทัพคว้าคริสโตเฟอร์แอนคุนคูเป็นดีลที่เหมาะสมกับสโมสรลิเวอร์พูลแต่คล็อปเป็นคน final และเขาตัดสินใจเลือกดาร์วินนูนเยสครับสิ่งนี้ก็ช่วยยืนยันนะครับถึงวิธีการและอำนาจที่คล็อปมีได้เช่นกันเอาให้เห็นภาพครับดีลตัวท็อปของลิเวอร์พูลในยุคของเจนคล็อปและเอ็ดเวิร์ดเนี่ยประกอบไปด้วยโมซาลาห์แอนดรูว์โรเบิร์ตสันอาริสันเบเกอร์เฟรชิลฟานไดและฟาบินโยเป็นต้นครับส่วนยุคที่คล็อปจับมือฮูเลนวอร์ดครับก็จะมีดีลอย่างเคอร์ดี้กาโปลุยดีอาร์ตดาร์วินนูนเยสในขณะที่ซัมเมอร์ล่าสุดเมื่อคล็อปร่วมงานกับชมัคเก้มันก็มีการเซ็นดีลสำคัญอย่างอเล็กซิสมาอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลไรอันกาเฟนเบิร์ตและวาตารุเอนโดมันก็เลยพิสูจน์ได้นะครับว่าการเสริมทัพของลิเวอร์พูลภายใต้การดูแลของคล็อปเนี่ยยังถือว่าถ้านับเป็นเทียบกันสัดส่วนเนี่ยก็เข้าเป้าเป็นส่วนใหญ่แม้จะไม่มีเอ็ดเวิร์ดเป็นเบื้องหลังก็ตามแต่ว่าซีซั่นหน้าครับเมื่อคนตัดสินใจใหญ่สุดไม่ใช่คล็อปอีกแล้วก็มาดูกันครับว่าเอ็ดเวิร์ดและฮิลส์รวมถึงเฮดโค้ชคนใหม่เนี่ยจะรักษารอยต่อครั้งนี้ได้หรือไม่ประเด็นต่อมาครับของที่คิดว่าดีอาจใช้การไม่ได้เมื่ออยู่ในมือคนอื่นคล็อปเคยกล่าวไว้นะครับว่าเขาเชื่อมั่นในทีมชุดปัจจุบันว่ามีคุณภาพมากพอจะทำให้เขาเนี่ยกล้าเดินออกจากสโมสรได้โดยเขาระบุว่าตอนที่ผมพูดว่าลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงตัวผมในปีต่อๆไปเพราะหลังจากนี้จะมีผู้จัดการทีมระดับสูงเข้ามาที่นี่และทำทีมเราให้เล่นฟุตบอลได้ดีต่อไป ผมว่ามันเป็นอนาคตที่ดีและนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้ไม่ใช่การทำตัวเป็นผู้โดยสารที่ขัดขวางกระบวนการเติบโตนี้สิ่งที่เราสร้างขึ้นคือโครงสร้างที่แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อมันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมสามารถกล้าออกไปจากที่นี่ได้แต่ถ้าผมจากไปแล้วทุกอย่างมันเละเทะเอาจริงๆนะผมว่าผมก็คงรู้สึกผิดอย่างแน่นอนเลยแหละคล็อปเชื่อมั่นในเชิงนั้นนะครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยมีกองกลางเซตใหม่มีตัวรุกมากมายที่เข้ามาแทนที่มาเน่และฟีมิโน่แถมพวกเขาจะมีดาวรุ่งอีกเพียบที่ขึ้นมาแสดงผลงานกับทีมชุดใหญ่ได้ในซีซั่นนี้อย่างเช่นคอนเนอร์ บรัดลีย์ จาเรล ควอนซาเจเดนแดนส์แถมยังมีนักเตะระดับซีเนียร์อย่างเช่นโมซาลาอาริซอนเบเกอร์ฟานไรท์เทรนต์โรเบอร์สันไว้คอยประคองแข้งเลือดใหม่ด้วยคือถ้าคุณเป็นคล็อปเนี่ยแน่นอนว่าคุณคงมั่นใจว่าทีมชุดนี้เนี่ยอาจจะดีพอที่จะส่งต่อให้กับโค้ชคนอื่นๆโดยปราศจากปัญหาแล้วแต่สิ่งที่คล็อปเคยกล่าวและสิ่งที่คล็อปเคยมั่นใจมันก็เคยเกิดขึ้นกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาแล้วเหมือนกันนะครับตอนนั้นเนี่ยเซอร์อเล็กมีความมั่นใจในขุมกำลังมากนะครับเขามีซีเนียร์ระดับเทพที่ผ่านการคว้าแชมป์มามากมายอย่างเวนรูนี่เนวันยาวิดิชริโอเฟอร์ดินานด์เอฟรารวมถึงโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้าระดับท็อปแถมมีนักเตะพลังหนุ่มที่ผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างฟิลโจนส์คริสโตมอลลิงอีวานเอเดสันทอมเคเวอรี่ซึ่งหลายรายชื่อที่เรากล่าวมาเนี่ยโอเคคุณอาจจะฟังดูตลกนะฮะแต่ในมุมมองของเซอร์อเล็กครับณตอนที่อยู่กับเซอร์อเล็กพวกนี้ไม่ได้ตลกเลยนะครับคือเซอร์อเล็กเชื่อมั่นในแข้งเหล่านี้มากครับแม้แต่ฟิลโจนเองเนี่ยนะครับเซอร์อเล็กเคยประกาศด้วยซ้ำว่านี่จะเป็นแข้งชั้นนำของเกาะอังกฤษและอาจเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในอนาคตด้วยซ้ำอีกทั้งนะครับยังมีการซื้อวิลฟริดซาฮาไว้ล่วงหน้าพร้อมกับเล็งผลักดันดาวรุ่งอย่างอัตนานยานาไซหรือแม้กระทั่งเจสซี่ลินการ์ดขึ้นทีมชุดใหญ่เพื่อหวังจะส่งต่อให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยแต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับจากทีมชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจากไปแค่ปีเดียวพวกเขากลายเป็นทีมอันดับเจ็ดของตารางซึ่งนั่นผ่านมาแล้วสิบกว่าปีครับตอนนี้ครับปีศาจแดงก็ยังไม่สามารถกลับไปคว้าแชมป์ลีกได้เลยสักครั้งและอีกหนึ่งสิ่งที่คุณมองข้ามไม่ได้คือคล็อปและเซอร์อเล็กมีคุณสมบัติที่คล้ายกันนั่นคือการขูดรีดศักยภาพของนักเตะพวกเขาไม่ได้มีนักเตะที่ดีที่สุดในโลกนะครับบางคนเป็นนักเตะเกรด บี ด้วยซ้ำแต่ทั้งคู่เนี่ยขูดพลังแฝงของนักเตะเหล่านั้นจนสามารถก้าวมาเป็นกำลังหลักในการพาทีมคว้าแชมป์ได้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะครับแอนเดอร์สันกับเคเวอรี่เนี่ยป๋าเนี่ยเคยปั้นเป็นคู่หูแดนกลางตัวหลักและเคยทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ปรากฏว่าพอป๋าจากไปครับพวกเขากลายเป็นแค่นักเตะธรรมดาธรรมดาภายใต้การดูแลของเดวิดมอยส์เท่านั้นทีนี้คุณลองนึกภาพนักเตะลิเวอร์พูลนะครับสมมติว่าเป็นโจโกเมสที่คล็อปปรับใช้ในหลายตำแหน่งจนได้รับคำชื่นชมอย่างมากในช่วงขณะหนึ่งแต่เมื่อไปอยู่ในมือของกุนซือคนอื่นมันก็มีความเสี่ยงเหลือเกินที่โค้ชเหล่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถดึงเอาศักยภาพของโกเมสให้ออกมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่คล็อปทำได้และนี่ถือเป็นความเสี่ยงที่คุณไม่อาจไว้วางใจได้เลยครับว่าทีมที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะช่วยให้คุณรักษาสถานะทีมลุ้นแชมป์ต่อไปได้เมื่อไปอยู่ภายใต้การดูแลของโค้ชคนใหม่ครับประเด็นต่อมาครับซีเนียร์หมดไฟประเด็นนี้สำคัญนะครับเซอร์อเล็กตอนเลือก retire เนี่ยเขามีความมั่นใจว่าองค์ประกอบที่เขาส่งต่อให้กับเดวิดมอยเนี่ยลงตัวแล้วคือเหมือนที่คล็อปบอกเลยฮะภาพเดียวกันเลยเซอร์ก็บอกอย่างเงี้ยดีแล้วคล็อปก็บอกอย่างเงี้ยดีแล้วแล้วก็อย่างที่บอกครับคือเขามีนักเตะระดับซีเนียร์มากประสบการณ์ที่คว้าแชมป์มามากมายสำหรับทีมอย่างยูไนเต็ดณเวลานั้นซึ่งเซอร์อเล็กก็บอกว่าเออยังไงมันก็ควรจะน่าจะรักษาระดับไว้ได้แต่สุดท้ายปัญหาเกิดขึ้นครับเฟอร์ดินานด์วัย สามสิ สิบห้า เอฟราวัย สามสิบสาม คาริกและวิดิชวัย สามสิบสอง ฟานเพอร์ซี่วัย สามสิบ ปี รูนี่ นานี่ และวาเลนเซียตอนนั้นเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปี ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับถูกส่งต่อให้เดวิดมอยส์ปรากฏว่าแข้งเหล่านี้เนี่ยมีคลาสบอลก็จริงนะครับแต่เมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่ได้มีระดับเท่ากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพอเล่นไปเล่นมาครับพวกเขาแสดงอาการหมด passion ให้เห็นจนยูไนเต็ดฤดูกาลดังกล่าวเนี่ยหลุดจากพื้นที่ top four เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกก่อตั้งมาเลยนะครับแถมยังปิดซีซั่นโดยมีคอมมูนิตี้ชิลด์เป็นความสำเร็จเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นตัดมาดูที่ลิเวอร์พูลในปัจจุบันครับพวกเขามีนักเตะแตะหลัก สามสิบถึงห้า คนนะครับประกอบไปด้วยเฟอร์จิลฟานไดค์ในวัย สามสิบสอง ปีอาริซอนเบเกอร์ซาร่าและเอนโดในวัย สามสิบเอ็ด ปีแอนดรูโรเบอร์สันในวัย สามสิบ ปีนี่ยังไม่รวมนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างเตียโก้และมาติปในวัย สามสิบสาม และ สามสิบสอง นะครับซึ่งอาการหมดไฟหมด passion เนี่ยนะครับเกิดได้กับนักเตะทุกคนแหละครับเมื่อทีมของคุณเนี่ยเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายฉะนั้นนะครับอีกหนึ่งงานที่โค้ชคนใหม่ต้องทำคือการรักษาระดับของนักเตะทั้งในเชิงคุณภาพสภาพจิตใจและ mentality ของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ครับเคสนี้นะเคยเกิดขึ้นกับยูไนเต็ดนะครับถือเป็นบทเรียนให้กับหลายสโมสรเลยว่าถ้าหากว่าพวกคุณเนี่ยวางแผนจะเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยเนี่ยต้องวางแผนเชิงลึกอย่างละเอียดเพราะมันแสดงให้เห็นแล้วว่าก่อนหน้านี้แม้คุณจะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหนถ้าคุณไม่สามารถดูแลรอยต่อการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยได้เนี่ยสถานะของสโมสรคุณก็อาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้กับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์แน่นอนครับถ้าหากว่าวางแผนได้ไม่ดีพอนะนี่เป็นคำเตือนต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลยังมีความแตกต่างบางอย่างกับยูไนเต็ดตรงที่หลังบ้านของพวกเขาเนี่ยมีทีมงานที่ชำนาญเรื่องของการวิเคราะห์ซึ่งการเลือกอาร์เน่สล็อตเนี่ยมันก็ได้ผ่านกระบวนการวิเคราะห์อย่างละเอียดมาแล้วล่ะครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดตอนนั้นเนี่ยนะครับพวกเขาไม่ได้เลือกเดวิดมอยจากการวิเคราะห์ของทีมงานแต่เป็นการเลือกโดยตรงจากเซอร์อเล็กซ์มันเลยมีความเสี่ยงมหาศาลในเวลานั้นครับส่วนในเรื่องที่ว่าสล็อตเนี่ยจะมาเป็น head coach ไม่ใช่ผู้จัดการทีมเนี่ยเออก็ถ้ามัน work ถ้ามันทำงานด้วยกันได้หน้าที่ในสนามเป็นของสล็อตส่วนหน้าที่นอกสนามเป็นของเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลคือถ้าสามารถทำงานและเป็นตัวของตัวเองได้เนี่ยถ้ามัน perfect ก็อาจจะมีระบบการทำงานใหม่ที่ลงตัวก็ได้แต่ถ้าระยะยาวเอ็ดเวิร์ดกับฮิลส์เนี่ยหานักเตะมาได้ไม่ตรงใจกับสล็อตเนี่ยบางทีสล็อตอาจจะเสนอนักเตะในแบบที่เขาต้องการมากขึ้นจนอาจส่งผลสู่ความขัดแย้งในระยะยาวก็ได้ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นนะครับแต่เบื้องต้นนะครับตามกระแสข่าวเนี่ยสล็อตก็ดูไม่ได้ติดขัดกับบทบาทที่เขาได้รับนะครับฉะนั้นเนี่ยก็รอจับตาดูว่าการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยครั้งนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยจะ smooth ตามที่เหล่าเดอะค็อปคาดหวังได้หรือไม่เพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงครับคิดว่ามันจะ smooth ไหมสำหรับผมเองนะฮะผมบอกเลยว่ารับสภาพอะไรที่เราได้เห็นในซีซั่นนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยซีซั่นหน้าเราได้เห็นอีกแน่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับกับการที่จะรับช่วงต่อยุคสมัยดูอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือทีมที่ที่สุดยอดที่สุดทีมหนึ่งณเวลานั้นมีนักเตะดีๆมากมายมากกว่าที่ลิเวอร์พูลมีตอนนี้ด้วยซ้ำยังเละเลยอะและลิเวอร์พูลตอนนี้ยังไม่ทันเปลี่ยนก็เละแล้วอะคิดว่าจะเละขนาดไหนลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ พูดแล้วเครียดกินข้าวเกรียบดีกว่าข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มีสามรสชาติครับรสมะเขือเทศรสกุ้งและรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายอร่อยนัวๆเน้นๆแค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัววาร์ปไปได้เลยครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบบาทเท่านั้นวันนี้เกมเองลาไปก่อนหวังว่าทุกอย่างที่พูดไปในคลิปนี้จะไม่มีดราม่านะมันเป็นการเปรียบเทียบจากสื่ออย่างเทเลกราฟนะฮะเป็นบทความจากเทเลกราฟแล้วเราก็เอามา ใส่ความคิดเห็นเพิ่มเติมลงไปโดยทีมงานของเกมเองละเลงข่าวนะครับถ้าคุณชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกมเองด้วยรวมถึงทีมงานด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ